สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหกอินเดีย มินิออกกำลังกายอยู่ที่ระเบียงบ้านชั้นบนเธอเห็นมิกกี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแถวนั้นจึงเรียกให้ขึ้นมาหาเธอมิกกี้มองเธอแล้วแสดงสีหน้าเบื่อหน่ายก่อนจะเดินไปโดยไม่สนเสียงเรียกของเธอ นาอีมซึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านเธอก็แปลกใจกับท่าทีมิกกี้เธอจึงใช้โทรศัพท์มือถือโทรหามินิ มินิกดรับสายแล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้นจะใช้โทรศัพท์ทำไมเพราะปกติก็ตะโกนคุยกันได้อยู่แล้ว นาอีมจึงบอกว่าเธอควรจะถามมินิมากกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแฟนของมินิถึงเดินไปด้วยสีหน้าบึ้งตึง มินิรีบปฏิเสธว่ามิกกี้ไม่ใช่แฟนเธอแล้วเธอก็เล่าเหตุการณ์ให้นาอีมฟังนาอีมจึงแนะนำให้ขอโทษเพื่อนๆซะ มินิบอกนาอีมว่าเธอขอโทษทั้งมิกกี้และพรีตแล้วแต่พวกเขาก็ไม่หายโกรธเธอเธอรู้สึกผิดมากๆนาอีมจึงบอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อนของเธอเมื่อโกรธได้ก็ต้องหายได้มินิจึงถามว่าต้องทำยังไง นาอีมบอกให้รอดูแล้วก็วางสายไป บุษบากับหนุมานกลับมาบ้านทั้งสองย่องเข้ามาเงียบๆเพื่อไม่ให้มินิรู้ตัว หนุมานแปลกใจที่ทำไมซื้อทีวีแล้วไม่บอกมินิ บุษบาจึงบอกว่าเธอไม่ชอบที่พิธีกรรายการโทรทัศน์ทำเหมือนไม่ให้ความสำคัญกับมินิมินิแซงทำเป็นไม่รู้สึกอะไรแต่เธอรู้ว่ามินิเสียความรู้สึก หนุมานจึงบอกว่าทีวีเครื่องนี้คือการเซอร์ไพรส์มินิเพื่อให้เธอมีความสุขสินะ บุษบาจึงบอกว่ามินิพูดนานแล้วว่าที่นี่ไม่มีโทรทัศน์ อีกอย่างวันนี้รายการที่สัมภาษณ์พวกเธอจะออกอากาศด้วยเธอคิดว่ามินิคงจะมีความสุขมากเมื่อได้เห็นตัวเองออกทีวี แล้วบุษบาก็พูดกับหนุมานว่าเธอขอโทษที่รบกวนหนุมานโดยไม่จำเป็น หนุมานทำหน้าชวนฝันและพูดเหมือนเพ้อว่าเธอกวนเขาตลอดเวลา ทำเอาบุษบาหน้าเสีย หนุมานยังพูดต่อไปอีกว่าเธอกวนเขาทุกวัน แล้วหนุมานก็ทำท่าจะจามแต่บุษบาห้ามไว้เพราะกลัวมินิได้ยินส่วนเรื่องที่พูดคุยเมื่อครู่เลยจำต้องจบลง ช่วงเย็นทุกอย่างก็เตรียมพร้อมทุกคนมาพร้อมกันที่ห้องโถงบ้านหนุมานทั้งชามมิ่งคคิเชนจันนาอีมลาลาและหนุมาน บุษบาเตรียมขนมไว้พร้อมส่วนทีวีหนุมานก็ติดตั้งเรียบร้อยพร้อมใช้งาน มินิลงมาจากชั้นบนด้วยความประหลาดใจเพราะตอนนี้ที่ห้องโถงไม่ต่างจากมีงานเลี้ยงย่อมๆเธอรีบวิ่งลงมาถามด้วยความตื่นเต้นว่ามีอะไรพิเศษที่เธอไม่รู้หรือ หนุมานซิงซึ่งยืนกอดคอกับลาลาอยู่จึงพูดว่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและเซอร์ไพรส์ให้มินิในช่วงเวลาพิเศษ สิ่งพิเศษอยู่ตรงนี้ แล้วเขากับลาลาก็ถอยห่างออกจากกัน เผยให้เห็นโทรทัศน์ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะด้านหลังพวกเขา มินิตื่นเต้นและยินดีกับหนุมานที่ซื้อโทรทัศน์เครื่องใหม่ บุษบาจึงบอกว่าเธอเป็นคนซื้อจากกำไรที่ได้จากการทำร้าน นั่นทำให้มินิดีใจมากที่บุษบามีกำไรเหลือจากเช่าร้านสามารถซื้อทีวีให้เธอได้ เธอเข้าไปกอดบุษบาแน่น บุษบาบอกว่าวันนี้เราจะดูรายการที่มาสัมภาษณ์พวกเธอด้วยกัน นาอีมจึงพูดขึ้นว่าถ้าได้เห็นเซอร์ไพรส์ที่เธอเตรียมไว้ให้ มินิจะต้องกอดเธอสองครั้งแน่ๆ แล้วนาอีมก็ร้องบอกให้ออกมาได้ มิกกี้ พลีทและบ๊อบบี้จึงเดินมาที่ห้องโถง มินิตะลึงไปชั่วขณะ แล้วบอกว่าเธอสองคนโกรธฉันใช่ไหม มิกกี้กับพลีทจึงบอกว่าใช่ แต่ไม่ได้โกรธถึงขนาดที่จะไม่ดูรายการสัมภาษณ์มินิ แล้วทั้งคู่ก็ยิ้ม มินิดีใจพูดขอบคุณนาอีมพร้อมกับกอดเธอ ก่อนจะโผล่เข้ากอดกับพรีท ลาลาบอกให้ทุกคนนั่งประจำที่เพราะรายการจะมาแล้ว บ๊อบบี้ทรุดตัวลงนั่งข้างมินิ และบอกว่าเวลาดูเธอพูดถึงเขาในทีวี เขาจะมีความสุขมาก มินิงงบอกว่าทำไมเธอจะต้องเอ่ยชื่อบ๊อบบี้ด้วย พรีทจึงบอกว่าไม่ต้องปิดบังพวกเธอ นาอีมบอกพวกเธอแล้ว ว่ามินิให้เครดิตพวกเธอว่ามีส่วนต่อความสำเร็จของ Patiala Babes แล้วเธอก็บอกคนในครอบครัวแล้วด้วย มินิยิ้มตาเหลือก พร้อมกับหันไปสบตากับนายอีมที่ทำหน้าเจียมเจียม เมื่อรายการเริ่มออกอากาศมีภาพบุษบากับมินินั่งด้วยกัน แต่ในช่วงสัมภาษณ์มีเพียงบทสัมภาษณ์บุษบากับหนุมานและเรื่องราวของร้าน Patiala Babes ไม่มีการกล่าวถึงมินิอีกเลย จนจบรายการ นั่นทำให้ทุกคนหน้าเสีย มินิรู้สึกผิดหวังแต่ก็แสร้งทำเป็นร่าเริง บุษบาโทรไปต่อว่าพิธีกรรายการ แต่มินิแย่งโทรศัพท์มาวางสายแล้วบอกว่าพิธีกรเขาไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับบุษบา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเธอกับบุษบารู้ดีว่าทั้งสองมีความสำคัญต่อกันมากแค่ไหน แต่บุษบาก็ยังคิดว่าไม่ถูกต้อง มินิจึงบอกว่าอนาคตบุษบาจะยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้น การมีข้อโต้เถียงกับสื่อมวลชนไม่ใช่เรื่องดี มินิพยายามทำสนุกสนาน แต่ทุกคนกลับรู้สึกเศร้า หนุมานพูดกับบุษบาว่าหากเขาไม่เข้าไปแทรกตอนสัมภาษณ์คงจะดีกว่านี้ แต่บุษบาบอกว่าเธอไม่เคยคิดว่าเขาเข้ามาแทรก เขาทำสิ่งต่างๆมากมายเพื่อเธอกับลูก ดังนั้นถ้ามีใครที่นอกเหนือจากมินิที่เธอจะเอ่ยถึงว่าเป็นผู้มีส่วนในความสำเร็จของเธอ นั่นก็คือเขา แล้วเธอก็เอ่ยขอบคุณเขา ตอนเช้ามินิยังคงนอนอยู่บนที่นอนแม้นาฬิกาปลุกจะดังหลายครั้งและบุษบาก็มาปลุกเธอหลายครั้งแล้วก็ตามหนุมานกับลาลาช่วยกันยกทีวีขึ้นมาที่ห้องบุษบาเพื่อที่สองแม่ลูกจะได้ดูทีวีได้อย่างเป็นการส่วนตัวไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเข้ามายุ่งวุ่นวาย มินิจึงลุกจากที่นอนแล้วบอกว่าสำหรับหนุมานเธอไม่เคยคิดว่าเขาเข้ามายุ่งวุ่นวายหรือยุ่งเรื่องส่วนตัวเลย แล้วเธอจึงถามบุษบาว่าหรือแม่ว่าหนุมานบุษบาปฏิเสธ หนุมานซิงจึงบอกว่าบุษบาไม่ได้ว่าเขาแต่เขาคิดเอง มินิจึงพูดกับลาลาที่ยังยืนถือทีวีอยู่เธอแกล้งพูดกระทบหนุมานซิงว่า หัวหน้าลาลาเป็นคนฉลาดมากชอบพูดเรื่องปรัชญาแต่จริงๆแล้วเขาโง่มาก หนุมานซิงยอมไม่ได้ที่โดนกล่าวหาว่าโง่เขาจึงถามว่าเขาโง่ตรงไหน มินิจึงกอดหนุมานแล้วตอบว่าก็จนป่านนี้แล้วเขายังไม่รู้ตัวอีกว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเธอเหมือนที่แม่กับเธอเป็น นั่นทำให้หนุมานอมยิ้มขณะที่บุษบาก็มีรอยยิ้มระบายบนใบหน้าเช่นกัน จบตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบหก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ